สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแม่หางดีนะครับ ในโครงการคชาอาณาจักรนะครับ ในโครงการนำช้างคืนถิ่นนะครับ วันนี้เรามา <coughs> เยี่ยมมาเล่นกับแม่หางดีนะครับ เนี่ยว่าได้บ้านใหม่นะครับนี่
หลังจากที่เรา ไปเฮงานนะคะเพิ่งกลับมา
ไปแห่งานกำลังกลับมานะครับ ยังไม่ได้มาเยี่ยมเลยครับ
มาอีกทีก็คือบ้านเสร็จแล้วนะคะ
มาอีกทีก็แม่หางดีได้เข้าบ้านแล้ว
ได้บ้านใหม่อย่างอลังการ ส่วนคอกนี้ก็ยังอยู่นี่นะคะ
เศร้าตัวนั้น
ยังเป็นคอกเก่านะคะ ยุบปกติแล้วมันบ่ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแม่หางดี
ได้ลิน
ท้องที่บวมๆคือยุบปกติแล้วนะคะ
ไป ขอนแก่น กลับมาแล้ว
โน่น เสียมิ่งนะคะนี่ กับแม่หางดีได้อยู่บ้านใหม่แล้ว
เนี่ยครับบ้านใหม่ของ
โอ้กว้างขวางนะคะ
เสียมิ่งนะครับเสียมิ่ง
1 2 3
นี่ท่านนู้นเขาจะทำอะไรเขาจะทับโคกให้เป็นน้องดาวบอก
3ล็อกไม่รู้เหมือนกันโอ้ ดูที่บ้านหมูดาวนะคะทำคอกอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราค่อยไปค่ะ
สงสัย เขาจะทำให้หมูดาวอยู่ข้างในหรือเปล่า เนาะ
อาจจะเป็นไปได้
เป็นไปได้น่าจะเป็นไปแน่นอนครับ นี่ครับแม่หางดี กับเสียมิ่งนะครับ
อะไรที่มันหย่อนหย่อนเนี่ยจ้ะ
นั่นตรงที่ไอ้บวมตอนนั้นไงครับ
อ๋อบวมตอนนั้น คืออาจจะเป็น ที่มันฉีกข้างในวันเนาะ
ครับ
นั่น
ก็น่าจะฉีกขาดข้างในนะครับ
น่าจะเป็นแผลที่ฉีกขาดข้างในนะคะ
เพราะว่าตอนที่เรา มา
ดึงน้องออกมา
ครับ
ก็จะเป็นชิ้นเนื้อที่หย่อนลงมานะคะแต่นี่ก็ถือว่าเป็นอาการดีมากแล้วนะคะ
นะครับ แต่ก่อนก็บวมแรงนะครับเนาะ
สงสัยเป็นเพราะแผลนี่แหละ มิ่งอะมิ่ง
อักเสบเนาะ
ไม่ยอมออกจากแม่มาเลยนะคะ
เสียมิ่งมานี่เสียมิ่ง
มาเร็ว
มานี่มาหาหมอตำเยมานี่
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาด้วยมาด้วย
มานี่มานี่มาเร็วมาเร็ว
มา
มาเร็วมาเร็วพี่
เดินมาไหมคะเอา
หอยยังคือมาบวมมันขมับไปแทน
เร็วเร็ว ไหน
นั่นนี่เป็นมาบุกเป็นมหาสนุกคุณ
มาเป็นอย่างแต่น้อยเอาดูสิคะขมับน้องมิ่งมงคลนะคะบวมนะคะดูสิ เป็นนนเป็นก้อนอยู่เลยค่ะ
นี่ตรงนี้ครับนี่
<laughs> เอาอันนั้นประคบนี่ บ่เอาเขาใส่อันนั้นกันเนาะเขาห้อนไหม ใส่ผ้า
ใส่ผ้า
แล้วก็ประคบประคบ เออ
อุ่นๆเวลาบ่
อุ่นๆแน่อย่าฮ้อนเนาะมันหน่อยอยู่
นั่นดูครับ
เพราะว่ามันยังน้อยนะประคบประคบมันไว้ แมนเพราะว่า ตรงที่น้องเขานอนตรงนั้นดินอาจจะแข็งนะคะ
ครับ
เอาดินทรายมาลง โอ้นอนไปแล้วไม่ยอมมาหาเราเลยนะคะ
ไปแล้ว ไม่มาหาหมอตำเยเลย
เพราะว่า ติดแม่มากนะคะ
ดูครับ เสียมิ่งของเรา
มานี่เร็วมานี่เร็ว
แก้มบุ๋มเด็กน้อยเลยครับ
แก้ มบวมแต่น้อยเลย
มันกินหัวลงปุ๊บปุ๊บ เฮ็ดเล่นนะ
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้ว
นี่ไหมเสียมิ่งมาเนี่ยนี่เร็ว
มาแล้วแต่ถอยถอย
ดู ตรงนี้ครับนี่ดูขนเขาตรง
ไหน
นั่นเห็นไหม เห็นไหม
โอ้ ตรงขมับนะ
ขนตรงรูน่ะ
ตรงขมับนั่นนะให้ดูนะ
เห็นไหม
มีขนงอน
คนงอน มีคนงอนตรงรูขมับด้วยครับนั่น
นั่นโอ้
เห็นไหมครับ
งอนขึ้นอย่างนี้
อันนั้นงอนลงครับนะฝั่งนี้จะงอนลงครับ
ฝั่งนี้งอนลงฝั่งนู้นงอนขึ้น
ฝั่งนู้นงอนขึ้น
อาจจะมาแล้วครับจะมาแล้ว
เสียมิ่งวันนี้แล้วเสียมิ่งแล้ว นะดูครับซูมมาดูใกล้ๆครับ
สูงมาก
ตรงขนตรงนั้นนะครับตรงข้างๆตานะครับนั่น
นี่ดูตรงขนนะนี่นี่นี่
โอ้เสียมิ่งของเรานะครับ
ไม่กล้าออกจากแม่ค่ะ แม่เขานอนยังล่ะพ่อใหญ่
ยัง
ยังไม่นอนนะคะ
เสียมิ่งในจักมือนะ
มืออื่นอีกสิ3 อาทิตย์มืออื่น
โอ้จะครบ3 อาทิตย์แล้วครับ
3 อาทิตย์
โอ้เสียมิ่งเสียมิ่ง
ไปดูยกขา
อันนี้มีซีมีโครงการอะไร ซื้อสร้างเพิ่มบ่นี่ นี่เด้สิซื้อมาอีกบ่สร้าง ตะมัวสร้างง่านะ
อันนี้สร้างประเทศไปถามซื้อมันว่าปูนมันเหลือเอาหยังมาเฮ็ดแล้วเพิ่นว่า
เออ
อันนี้เทดินพอดีเนาะ
เทดินไปนี่ก็จะเป็น
ว่า
ตอหม้อ
นึกว่า จะซื้อช้างงามาอีกเชือกหนึ่งนะครับ
อ๋อสำหรับช้างงาเลยนะ
ครับสับช้างงาก็เลยถามนะครับเพื่อ
นี่ทำเผื่อไว้เทดิน เพิ่มนะคะ
ก็เลยถามนะ
เอาอันนี้มาเบิ่งมันหย่ำอันนี้เดี๋ยว
โอ้ นี่ยังลูกสร้างนะ
เออ
อัน
เชี่ยวหลังมือหุ่น
เกล
ว่า
เกลลัง อันนั้นเขาเสียยังไง
นั่นเลยข้อ
ก็แค่ ดาวสิ
อ๋อ หมูดาวก็ทำคอกนะคะ
นี่ไผมากอะป่อนเลยมันมือเลยที่เนาะ
งั้นไม่ต้องระวังอ่ะ คุณแม่ก็ยังไม่นอนนะคะ
ก็3 อาทิตย์แล้วนะครับที่ยังไม่ได้นอนนะครับก็ยัง
ยังไม่นอน บางเชือกก็3-4 เดือนนู่นแหละค่ะ
บางเชือกก็จนลูกโตนะครับถึงจะนอน
โตถึงจะกล้านอนนะคะเพราะว่ายังห่วงลูกอยู่นะคะ แต่บางเชือก
อย่างของเรา4 เชือก4 วันนอนเลยครับ
2-3 วันก็คือ นอนนะ โอ้
โอ้ย ซีโอบ่นี่ ซีโอไปทางไหนซีโอ
ฮะ
ฮะ
เขาได้ผู้สาวไหมโอ้ อันนี้ก็ลูกน้องซีโอนะครับ มาจากตรวจงานที่ไหน
สวัสดีครับ
ฮะมาจากตรวจงานที่ไหนนี่ มาจากตรวจงานที่ไหน
บ้านดาวครับ
โอ้บ้านดาว
โอ้มา CEO นะฮะ
อันนี้คือผู้ช่วย CEO นะคะ
อันนี้คนขับรถ CEO
มือขวามือขวา
คนขับรถนะครับ เห็นไหม โอ้หมูดาวจะได้โคกใหม่แล้วนะครับ
ส่วนน้องมิงเราไม่ยอมมาหาเราเลยนะคะ
ไม่มาหาพ่อพ่อทำคลอดเลยนะลูกนะ
ไม่ยอมหาพ่อเลย
<laughs> เสียมิ่งเสียมิ่งมานี่แล้ว
มาเลย นานๆเราจะได้มาเยี่ยมเยียนนะคะ
เนี่ยครับตอนนี้ก็ ยิ่งใหญ่และอลังการมากนะครับบ้านของ
มัน
เสี่ยมิ่งกับแม่หางดีนะครับ
ติดหลอดไฟพร้อมแล้วนะคะหนุนอยู่ทางนู้นนะคะ
เรื่องหลอดไฟนี่
สำคัญค่ะเพราะว่าช้างเด็กเราก็ต้องมี
ใช่ครับ ต้องมี
ความสว่างนะคะ
ทุกบ้านยิ่งดีนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้เสี่ยมิ่งของเราก็รู้สึกจะมีน้ำมีนวลขึ้นแล้วนะครับเริ่มจะ ปุรุแล้วนะครับ
ธรรมดาค่ะ เพราะว่าแม่น่าจะน้ำนมดีนะคะ
3 4 1 2 3 3 ล็อก
3 ล็อก พอดีค่ะพอโตไป น้องมิงเราโตก็จะได้อยู่คนละล็อกกับคุณแม่นะคะ
พอดีเลยนะครับ เอาแม่ไปไว้นู่นลูกไว้นี่นะ
ลูกไว้นี่ พอเขาสองเชือกเขาไม่ต้องทำเทิบก็ได้ไงเขาอยู่ตรงกลาง
ว่าเธอบอกยาวเลยใช่ไหมครับ ถ้าสามเชือกต้องทำเทิบนะว่าถ้าสามเชือกต้องทำเทิบ
ต้องทำเทิบข้าง
เพราะว่าเวลาแดดจะส่องนะครับ
แดดส่อง อันนี้คือเขาอยู่ตรงกลางแดดก็จะส่องมาไม่ถึง ก็จะถึงแบบ น้อยๆ
ปลูกยาแล้วเราไปพี่ใหญ่ ปลูกยาแล้วเราไปอ่ะ
ปลูกมาแล้วแล้วเสาปลูก
เศร้าปุ๊ก
เศร้าปลูกติ ของเราก็จะไปปลูกหญ้าต่อนะครับ
ส่วนตอนเย็นเราก็จะปลูกหญ้านะคะ ตอนกลางวันเราก็เดินสายเยี่ยมเยียน บ้านนู้นบ้านนี้นะคะ
ตอนกลางวันหาคลิปครับกลางวัน
หาคลิป <laughs> ตอนเช้ากับตอนเย็นเราปลูกหญ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมน้องเลิฟเชือกสุดท้ายนะคะ
ครับเพราะว่า
เรา
เป็นเฮอร์ปี้ครับ
เป็นโรคที่
เราจะ ไปบ้านโน้นบ้านนี้ไม่ได้นะครับ
ครับเราต้องไปบ้านเลิฟสุดท้ายนะคะ แล้วเราถึงจะไปอาบน้ำ
เราก็ต้อง save ช้างทุกเชือกด้วยนะครับ
อ๋อ โอ้โอ้ กินอะไรนะกินอะไรติดคอหรือเปล่า
กินยาสิ
จักเลย
พ่อ
ใช่จับอะไรยัดเข้าปากหรือเปล่านะ มาเร็วมาเร็วมิ่งเร็ว มามามา โอ้ ห่วงคุณแม่เหลือเกินไม่ยอมออกจากคุณแม่เลย เดี๋ยวสักเดือนหนึ่งก็น่าจะวิ่งอ้อมคอกนี่แหละนะคะ
ของก็ต้องทำใหม่แล้วครับ
คอกนี้ก็จะเอาไม่อยู่นะคะนี่สักพัก มาจะมาจะมาอย่าพูดนะเริ่มมาไหม ไม่มาครับ <laughs>
ไม่ง่าย
หนู ไม่ยอมมาเลยค่ะนะ ฝากช่องเลยนะคะ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC และผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ